สวัสดีครับ โอ้วันนี้ก็ Sierra Nevada Torpedo I P A นะครับ ก็เอ่อ Sierra Nevada จริงๆก่อนหน้านี้เขาไม่ทำ I P A นะครับ ก็เขาทำ Sierra Nevada Pale Ale นะครับ สีเขียวอ่อน อันนี้เป็นสีเขียวเข้มครับ ก็เป็น I P A ก่อนหน้านี้เขาทำแค่ Celebration Ale ก็คือทำ I P A ที่นานๆ คือปลายปีเขาให้ออกมาทีนึง เดี๋ยวนี้เขาก็ทำ I P A ทั้งปีแล้วครับ คือ Torpedo I P A นะครับ ก็เป็นยังไงครับ ก็คือเอ่อเขาบอกว่า Sierra Nevada นะครับ คือจะใช้แต่ hop ที่เป็น hop ดอกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้ hop pellet pellet หรือว่าที่เป็นเหมือนกับ hop ที่เอาไปอัดเม็ดแล้วนะครับ คือจะไม่ใช้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ที่เขาจะใช้กันนะครับ อันนี้เขาจะใช้แต่ hop เอ่อ cone cone hop คือตัวที่เป็นดอกๆเลยนะครับ ก็ Torpedo Extra I P A ครับ ก็เป็น I P A เอ่อแอลกอฮอล์อยู่ที่เอ่อ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เป็นขวดใหญ่นะครับ ก็กินขวดอ้วนๆครับ กินเข้าไปก็ expect อะไรดีก็ <coughs> แน่นอนครับเอ่อรสชาติก็ต้องเป็นแบบ I P A ก็คือมีกลิ่น fruity กลิ่น American hop แบบเลมอนหรืออะไรอย่างนี้หน่อยๆนะครับ แล้วก็ <coughs> มีรสชาติแบบ raisin หรือแบบเหมือนกินพวกน้ำมันสนเมล็ดสนหน่อยๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับความซ่าก็ต้องมากนะครับ เพราะเป็นอเมริกัน I P A ก็มีความซ่าที่พอสมควร แล้วก็มอลก็ต้องไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ลองกินกันดูครับว่าเป็นไง ต้องสดชื่นนะครับ ควรจะสดชื่นและกินทานง่ายนะครับอลองดูสีกันก่อนครับ สี สีค่อนข้างจะเป็นสีทอง ทองเข้มๆนะครับ สีไม่ใช่สีอ่อนๆทั่วๆไป คือมีคริสตัลมอลหรือคาราเมลมอลอยู่พอสมควรเหมือนกัน อืม กลิ่นน่าสนใจครับ กลิ่น กลิ่นคล้ายๆ Sierra Nevada Pale Ale นะครับ กลิ่น citrus พวก อันนี้ไม่ค่อยเลมอนเท่าไหร่ ออกส้มนะครับ กลิ่นเป็นแบบส้มๆหน่อยหนึ่งส้มโอประมาณนั้นนะครับ อืม เหมือน Sierra Nevada Pale Ale มากครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เรียกว่าดี คือมันมีความรสชาติของเรซินหรือรสชาติของ hop มากขึ้นนะครับ คือกินแล้วจะสากๆปากมากกว่าเดิมนะครับ ก็ จริงๆเป็น IPA ที่น่าสนใจตัวนึงเลยคือ เอ่อ อร่อยดีครับ อืม สดชื่นมากด้วย แล้วก็ เอ่อ dry ไม่ไม่ค่อยหวานนะครับ คือจะรู้สึกไม่ค่อยหวาน ไม่หวานน้อยกว่า Pale Ale เข้าไปอีก คือ Pale Ale จริงๆก็ไม่ค่อย Sierra Nevada Pale Ale ก็ไม่ค่อยหวานแล้ว แต่อันนี้ก็ เอ่อ สดชื่นมากกว่าเดิมอีกหน่อยนึง แล้วก็ ตัว hop เอ่อ ที่มันจะสากๆลิ้นเนี่ยมันช่วยให้ รู้สึก เอ่อ ทานแล้วไม่เลี่ยนมากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนกลิ่นนี่กลิ่นหวานนิดนึงครับ กลิ่นออกส้มๆนะครับ อาจจะไม่ได้เลมอนหรืออะไรเท่าไหร่ก็แน่นอนผมก็ให้คาดการณ์ก็ยังเขาคงใช้ hop สไตล์ Sierra Nevada อยู่นะครับ คือ hop แบบ พันธุ์แบบ Cascade ของอเมริกานะครับ ก็อร่อยดีครับ ถ้า เคยให้คะแนน Sierra Nevada Pale Ale ไปแล้ว แปด คะแนนนะครับ อันนี้เอ่อคงต้องได้เอ่อเก้าแต้มครับ คือเรียกว่าดีดีเลยครับ ก็ไปถ้าเกิดเจอก็มีโอกาสก็ลองหาดูครับ มีขายทั่วประเทศสหรัฐนะครับ Sierra Nevada Torpedo IPA ครับ เก้าแต้ม ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ